ค่ะ สวัสดีค่ะ ช่องแม่จิค่ะ จะพามาดู พืชผัก ในบ้านนะคะ ในรั้วบ้านนะคะ เรามีพื้นที่น้อยแต่เราก็ ปลูกผักไว้กินเองได้นะคะ อย่างเช่นใบกะเพรานะคะ ใบกะเพรานี่เราปลูกปลอดสารพิษนะคะ ส่วนใหญ่จะเอาน้ำซาวข้าวรดนะคะ รดแล้วมันจะงอกงามดีนะคะ อันนี้ใบกะเพรานะคะ อันนี้ใบกะเพราขาว ใบกะเพรานี่จะมีสองอย่างนะคะ ใบกะเพราขาว คือต้นมันจะเป็นสีขาว ลำต้นมันนะคะจะสีขาว แล้วใบเนี่ย ใบนี่จะโตกว่ากะเพราแดงนะคะ กลิ่นก็หอม หอมเหมือนกัน แต่หากว่าเป็นกะเพราแดงอย่างต้นนี้นะคะ ต้นนี้เป็นกะเพราแดงเนี่ย กลิ่นมันจะหอมมาก รสชาติมันจะเผ็ดกว่าด้วยนะคะ อันนี้นะคะ แต่ใบลักษณะใบนี่จะเล็กและเรียวกว่านะคะ กลิ่นจะหอมหอมมาก และรสชาติที่ออกมาจะเผ็ดเผ็ดกว่านะคะกะเพราแดงนะคะ อันนี้เป็นผักไชยานะคะ ผักไชยา หรือคะน้าแอฟริกัน หรือว่าเป็น บางท้องที่ก็จะเรียกว่ามะละกอกินใบนะคะ อันนี้ก็ปลูกไว้เหมือนกัน สามารถเอามาลวกจิ้มกับน้ำพริก หรือว่า ผัดอย่างผัดน้ำมันหอยนะคะ ทำอาหารอื่นๆก็ได้ อย่างเช่นทำซุป ทำแกงจืด หรือไม่ก็ไปทำเป็นน้ำราดหน้าก็ได้นะคะ น้ำราดหน้านะคะ ตรงอื่นจะมีอันนี้เป็นต้น มะม่วงหาวมะนาวโห่นะคะ จะปลูกไว้หนึ่งต้น มะม่วงหาวมะนาวโห่ตอนนี้ไม่มียัง ตอนนี้เก็บลูกหมดแล้วนะคะ เราจะ เก็บลูกแล้ว แล้วก็ ลูกของมะม่วงหาวมะนาวโห่นี่จะมีคุณสมบัติหลายอย่างนะคะ ทั้งลูกสุก ลูกสุกดำก็จะเป็น คุณสมบัติ ที่ เดี๋ยวนะคะส่องให้ดูที่ลูกดำๆร่วงหมดแล้วยัง อันนั้นนะคะ ที่เห็นไกลๆไปคือลูกดำๆนะคะ พอดีไม่ได้ถ่ายก่อนหน้านี้ที่ตอนเป็นลูกที่ยังลูก ลูกมันจะสีชมพูนะคะ จะสวยลูกดิบๆนะคะ อันนี้เป็นลูกสุกสีดำ สีดำนี่คุณสมบัติของมันเวลาทานเนี่ย ก็เป็นไปตามชื่อค่ะ มะม่วงหาวมะนาวโห่ ลูกที่เป็นลูกสุกนี่เวลาทานทำน้ำทานหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ จะมีคุณสมบัติช่วยให้การนอนหลับ ให้มีการนอนหลับได้ดีนะคะ คือหลับยาวแล้วหลับสบายนะคะ อันตัวนี้เดี๋ยวต้องไปศึกษาอีกทีนึงนะคะ ว่า มันมีสารอะไรที่ทำให้เรานอนหลับนะคะ ส่วนลูกที่มันเป็นลูกสด ลูกที่ดิบๆนะคะ ที่มันเป็นสีชมพู อันนี้จะไม่มีลูกให้เห็นนะคะ เดี๋ยววันหลังจะถ่ายให้ดู ลูกสีชมพูนี่ลูกดิบๆนี่จะกินแล้วมันจะเปรี้ยวจี๊ด จะทำให้ ตาสว่างหายง่วงนะคะ อันตรงนั้น เขาถึงเรียกมะม่วงหาวมะนาวโห่นะคะ ค่ะ อันนี้เดี๋ยวนะคะ อันนี้ก็ปลูกต้นนี้สูงมาก เป็นต้นวาสนานะคะ วาสนาสูงมากเลย คนบ้านนี้ ปลูกต้นสูงเลย อันนี้ปลูกเป็นไม้ประดับสวยงาม แล้วก็เป็นไม้มงคลด้วยนะคะ ต้นวาสนา ค่ะ มาดูต่อไป มีดอกไม้เล็กๆน้อยๆ บอกบานไม่รู้โรย บานไม่รู้โรยนะคะ บานไม่รู้โรยนี่ขึ้นง่ายมาก ปลูกง่ายมากนะคะ เอามาโรยๆมันก็ขึ้นละ ค่ะ ส่องเข้าไปลึกๆ ส่องเข้าไปลึกๆ จะมีต้นข่า ค่ะก็จะต้นข่าค่ะ ต้นข่าต้นนี้คือข่าหอม ข่าหอมนี่มันจะ ตัวเนื้อข่าหัวข่ามันนี่นะ มันจะเป็น สีเหลืองค่ะ แล้วก็หอมมากนะคะ ถ้าข่าปกตินี่จะเป็นขาวๆ ขาวๆหรือออกชมพู แต่ตัวนี้จะเป็นสีเหลือง มันจะหอมมากนะคะ เขาเรียกข่าเหลือง อันนี้เป็น เดี๋ยวนะคะ ตัวนี้จะเป็นต้นยอนะคะ ต้นยอ ต้นยอหรือต้นลูกยอนะคะ ที่เอาใบมาเป็นทำห่อหมกนะคะ ต้นยอ ใบเอามาทำห่อหมกได้ ลูกนะคะ ลูกสุก ลูกสุกนี่เราสามารถ เอามาทำเป็นยาก็ได้ แต่ว่าเป็นยาก็ได้ กินก็ได้ ทำเป็นน้ำดื่ม เป็นน้ำลูกยอก็ได้นะคะ จะมีรสชาติหวานๆขมๆนะคะ คุณสมบัติยังไม่ได้ คือ คุณสมบัตินี่ก็ สำหรับ คุณสมบัตินี่ก็มีหลายอย่างนะคะ เดี๋ยวจะต้องศึกษาอีกทีหนึ่งนะคะ แต่ที่อยากจะพิสูจน์นะคะ เดี๋ยวหลังจากลูกยอนี่สุกนะคะ เดี๋ยวจะ นำเอาไปตำกับมะกรูด ซึ่งได้ดิฉันได้เคยเห็น มีคลิปอยู่คลิปหนึ่งนะคะจำไม่ได้แล้วว่าคลิปของท่านไหนนะคะ เขาบอกว่าให้เอาลูกยอเนี่ยลูกยอสุกนะคะ มาตำกับ ลูกมะกรูดเพื่อที่จะทำเป็นยาฆ่าแมลงฆ่าเพลี้ยฆ่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เชื้อราเพลี้ยแมลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันจะหายหมดเลย เดี๋ยวดิฉันจะ ลองทดลองด้วยตัวเองดูนะคะ ว่าสิ่งที่เขาพูดนั้นนะคะ ว่ามันได้ผลขนาดไหนนะคะ ต้องลองด้วยตัวเองด้วยนะคะ จะได้พูดต่อได้นะคะ เนื่องมาจากว่าทำไมดิฉันจึงติดใจตรงนี้น้ำลูกยอกับน้ำ กับมะกรูดนะคะคือตามที่เขาแนะนำบอกให้เอาลูกยอหนึ่งลูก ตำกับมะกรูดนะคะหนึ่งใบ แล้วก็ใส่น้ำ2 ลิตร ฉีดนะคะ ฉีดไปในต้นไม้ที่มันมีเพลี้ยมี เชื้อราอะไรพวกนี้ค่ะ พอดีนะคะ พอดีที่ได้ ติดใจตรงนี้หรือว่า อะไรนะ คล้ายๆเหมือนว่า อยากจะทดลองตรงนี้เนื่องมาจากว่าที่บ้านนะคะ ที่บ้านเรามีเนื้อที่ไม่มากไม่มากเราจำเป็นต้องปลูกต้นไม้ปลูกอะไรไว้ทานไว้อะไรอย่างเงี้ยนะ อย่างเช่นมะนาวมะนาวมะนาวนี่นะคะ อันนี้เป็นมะนาว เป็นมะนาว ปลูกไว้ในกระถางและตั้งแล้วมันก็จะลงดินรากนะคะ อันนี้เป็นมะกรูด มะกรูดต้นเล็กๆเนี่ย ใบมันก็จะไม่สวยคือจะเข้า จะเหมือนกับว่ามันเป็นเชื้อราหรือมันเป็นโรคอะไรสักอย่างหรือว่าเพลี้ยลงนะคะ เราก็นึกว่าเอ๊ น่าจะเอา ข้อ ชี้แนะของท่านหนึ่งนะที่ทำใน YouTube เนี่ยนะคะ มาลองทำดูนะคะ ถ้าหากว่าลูกยอที่เราปลูกเนี่ยมันสุกนะคะ จะลองเอามาทำดูนะคะ จะได้ถ้าหากแม้นว่าเป็นผลประการใดจะได้ แนะนำให้เพื่อนๆต่อนะคะ อันนี้ค่ะดิฉันปลูกมะนาวในกระถางนะคะ ปลูกเยอะมากหลายกระถางเลยนะคะ แต่ว่าใบมันไม่สวยมันเหมือนมีเพลี้ยลงนะคะ มีเพลี้ยลง อันนี้ก็เป็นต้นมะตูมอินเดียนะคะ เห็นมันสวยดีหอมก็เลยเอามาปลูก ใบเอาจิ้มน้ำพริกได้ด้วยนะคะ นี่ค่ะ เป็นผักแหนมนะคะ ปลูกต้นเล็กๆ ปลูกไว้เยอะเลยค่ะ อันนี้เป็นมะนาวเดี๋ยวนะคะ พูดถึงน้ำลูกยอ น้ำลูกยอที่เอามาตำกับมะกรูดนะคะ ฉันก็ปลูกมะนาวไว้หลายต้นนะคะ เนี่ย จะลองอันนี้ด้วยนะคะ อันนี้ด้วย อันนี้ด้วยนะคะ อันนี้ด้วย เดี๋ยวฉันจะลองเอา เห็นไหมคะ ใบมันจะเหลือง มันจะเหลืองแล้วเป็นเชื้อรา เดี๋ยวจะลองเอา มะกรูดกับลูกยอมาตำกัน แล้วก็เอาน้ำมาฉีดดูนะคะ นี่นะคะ ค่ะ อันนี้นะคะ อันนี้ต้นสูงละ โอเค เดี๋ยวเรามาดูทางฝั่งนี้ที่ได้ ปลูกไว้นะคะ อันนี้ก็ปลูกใหม่ ปลูกใหม่ยังต้นนี้ยังไม่มีลูก ไม่มีลูกใบมันจะหยิกๆงอๆเหมือนกับเป็นเชื้อรานะคะ เนี่ยค่ะ ใบมันหยิกๆงอๆเหมือนกับเป็นเชื้อรานี่ค่ะ ปลูกไว้หลายต้น ค่ะจะลองเอาใบ จะลองเอาลูกยอกับมะกรูดนะคะ ที่เขาแนะนำมาให้เอามาตำกันแล้วผสมน้ำ2 ลิตรนะคะ ลูกมะกรูด1ลูก ลูกยอที่สุกแล้ว1ลูกมาตำกันแล้วใส่น้ำ2 ลิตรฉีดเข้าไปนะคะ รักษาเชื้อราแล้วก็ป้องกันเชื้อราได้ด้วยนะคะ อันนี้ค่ะต้นนี้เป็นเยอะเลยค่ะ เดี๋ยวจะลองทำดูนะคะ อันนี้เหมือนกัน อันนี้ก็เป็นค่ะ เดี๋ยวจะลองทำดูนะคะ เนี่ยค่ะ จะลองทำดูว่าได้ผลประการใดนะคะ เดี๋ยวจะแจ้งให้ทราบนะคะ ในคลิปหน้านะคะพอดีฝนตกค่ะ เนื่องจากว่าบริเวณบ้านนี้เรามีพื้นที่น้อย เราจำเป็นต้องปลูกต้นไม้ใส่กระถางอย่างนี้นะคะ ให้มันร่มรื่นค่ะ ให้มันเขียวสวยงาม แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง ต้นไม้ที่เราปลูกนี่ก็เป็นไม้ที่สำหรับเราใช้มาทำอาหารได้ด้วยนะคะ ค่ะ แล้วมีความสุขกับการปลูกต้นไม้นะคะ พอดีฝนตกนะคะ คลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ให้แม่จินตฮัลโหล ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ช่องแม่จินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ